สวัสดีครับทักทายสมาชิกทุกคนนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะบินโดรน ฝึกบินโดรนFPV นะครับ ก็มีแอปพลิเคชันมาแนะนำนะครับ นะ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับฝึกบินโดรนนะครับความเหมือนจริงก็ พี่ๆบอกว่าประมาณ 80% นะครับแต่ว่าเวลาบินจริง ตัวลำจริงกับในเกมก็จะเป็นอีกคนละเรื่องนะครับก็ลองฝึกกันดูครับเพื่อให้รู้มือก่อนที่จะไปบินลำจริงนะครับ ผมเองก็ไม่เคยบินลำจริงนะครับผมก็บินด้วยแอปนี่แหละนะครับและผมจะให้ดูว่าความยากของมันอยู่ตรงไหนนะครับ ดูนะครับ ความยากของมันก็คือ สติ๊กขวานะครับ ไม่ได้ทำหน้าที่เคลื่อนหน้าเคลื่อนหลัง ซ้ายขวาเท่านั้นแล้วนะครับตอนนี้ สติ๊กขวา เป็นการคุมมอเตอร์4ตัวที่แยกกันอิสระนะครับ ถ้าผมดันสติ๊กขวาไปด้านหน้าอย่างเดียวมันก็จะคว่ำครับ นี่ครับความยากของมันครับ ถ้าเกิดผมดันสติ๊กขวาลงข้างล่างครับจะเป็นอย่างนี้ครับเดี๋ยวแป๊บนึง สติ๊กขวาลงข้างล่างนะ มันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะหงายท้องครับ นะครับ ทีนี้จะไปข้างหน้าเคลื่อนไปหน้าทำไง วิธีการเคลื่อนไปข้างหน้า ก็ดันสติ๊กขวาไปข้างหน้าให้คว่ำหน้านิดนึงแล้วก็ดันสติ๊กซ้ายขึ้นข้างบน แบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะบินต่ำๆข้างล่างนะครับ คือถ้าอยากบินไปข้างหน้าต้องคว่ำหน้านิดนึง แล้วก็สติ๊กซ้ายเลื่อนขึ้นนะครับเพื่อที่จะ ดันตัวลำโดรนเนี่ยไปข้างหน้าไปข้างบนนะครับคำว่าข้างบนของตัวลำโดรนหมายถึงเคลื่อนไปข้างหน้านะครับด้วยมุมของมันนะครับ ก็คือมันจะเป็นอิสระมากๆนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ ขับโดรน FPV ได้คล่องนะครับในโหมดนี้นะครับในโหมด รีโมทแบบนี้นะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับมันจะอิสระมากนะครับอิสระในการควบคุมจะทำอะไรกับตัวโดรนก็ได้แล้วนะครับ นะครับผมก็บินมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่คล่องนะครับ แต่ว่าถ้าให้ดีใช้รีโมทดีกว่านะครับใช้รีโมทเป็นรีโมทเกมเป็นจอยเกมมาต่อ นะครับเป็นจอยอนาล็อกที่สามารถโยกได้นะครับ มันจะเหมือนจริงมากกว่า นะครับ พอบินอย่างนี้ได้สักระยะแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือฝึกมีโจทย์ครับฝึกมีโจทย์นะครับผมโจทย์ของผมก็คือ บินไปตรงๆบินไปตามเส้นทางนะครับ บินไปตามเส้นทางแบบนี้ ทางคดเคี้ยวนะครับ คือต้องบินให้ตรงให้ได้นะครับ บินให้ตรงเส้นทางให้ได้แบบนี้นะครับ มันก็ยากอยู่นะ <laughs> มันก็ยากอยู่นะ แต่สำหรับคนที่เล่น เก่งอยู่แล้วนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วนะครับ การเพิ่มความเร็วก็แค่ก้มหน้ามากขึ้นแล้วดันสติ๊กซ้ายขึ้นข้างบนนะครับ นั่นคือเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับ ซึ่งมันต่างกันโดยสิ้นเชิงกับโดรน DJI ที่เป็นโดรนถ่ายภาพปกตินะครับ โหมดเป็นคนละโหมดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นอิสระตัวลำนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราบินแบบนี้ได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ แนะนำให้มีโจทย์พิเศษขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะบินให้ร่วงก่อนนะครับ ปึ๊บ ร่วง แล้วก็มันก็จะมีการ ตั้งโจทย์นะครับ กดตัวนี้ครับ เป็นการจับเวลาแล้วเก็บดวงไฟนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องบินให้ตรงไปที่ดวงไฟนั้นนะครับดูนะครับ แม้ว่าจะบินคล่องแล้วนะครับ ในที่กว้างๆนะครับ แต่พอบินที่แคบ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันไม่ง่ายครับ มันไม่ง่ายเลยครับ มันไม่ง่ายเลยครับ เอาใหม่ โอเค ไป ลองดู จะคุมให้มันเก็บดวงไฟให้ได้ครับ โอเค ได้ละ ไม่ได้ครับ ชนครับ เอาใหม่ครับ ผมไม่เคยเก็บได้ถึง3ดวงเลยนะครับเคยได้3ดวง แต่ไม่เคยได้ถึง4ดวงเลยนะครับ นี่ขนาดยังไม่ใส่แว่นนะครับ นี่ถ้าใส่แว่นนี่คือ มันจะมึนครับ มันจะมึนแล้วก็เวียนหัวมากนะครับ เก็บ1เก็บ2ได้แล้วครับ2 3อยู่ไหน เก็บ3ครับ เก็บ3ยากมากครับ แล้วต้องตั้งลำใหม่ครับ ด้านหลังก็ไม่ได้ครับ เรียบร้อยครับ ก็ต้องเริ่มใหม่อีกนะครับ ผมก็อยู่อย่างเงี้ย มันไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ใช้แอปเนี่ย ได้แค่นี้จริงๆ นี่แค่ขึ้นยังร่วงเลยเห็นไหมครับ ก็พี่ๆแนะนำหน่อยนะครับ วิธีการเล่นที่มัน วิธีการเล่นที่ถูกต้องนะครับ ผมก็ทำคลิปไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้จะมาสอนอะไรแค่มานี่แนะนำแอปเฉยๆนะครับ ไม่ได้จะมาสอนใครนะ เพราะว่ายังเล่นไม่เป็นเลยนะครับ อันนี้ยอมรับตามตรงตอนนี้กำลังรอลำ FPV ที่ดัดแปลงมาจาก Mavic Air 1 นะครับ โดยช่าง พันนะครับ ช่างพันเป็นลูกศิษย์ผมเองนะครับ ลูกศิษย์ เรียนช่างวิชาช่างกับผม นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่างซ่อมโดรนชื่อดังไปละ เรียบร้อยครับ นะครับ เดี๋ยวรอลำจริงมาแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ดูอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ใครสนใจที่จะลองฝึกนะครับ ลองไป ดาวน์โหลดมาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน